สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม เหนื่อยเลยครับ <laughs> วิ่งไล่กับตีตีมาครับ เอาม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 า เข้าไปละเข้าไปละโอ้ยเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นอาเจ้าถิ่นเหนื่อยเลยครับ <coughs> วันนี้ก็ยังนอนเหม็นเหมือนเดิมครับผม ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ วันนั่งลงแล้วเหรอ พอแล้วพอแล้วเข้าไปละเข้าไปละ เข้าไปละอ๋อเขาไม่กล้ามายุ่งกับถิ่นหนูหรอกเดี๋ยวๆเขาแค่หลงมาเฉยๆ โอ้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  เขาแค่หลงมาเขาไม่ งอนอยู่ครับงอนอยู่ เพราะว่าไอ้ตีมันแอบเข้ามาไง แล้วพอเจ้าถิ่นเขาเข้ามาแล้วแบบ ไม่พอใจไง อ๋อ ไปแล้วไปแล้วตีไปแล้วตีไปแล้ว ตีไปแล้ว อ่ะมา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 กินกับพ่อดีกว่ามา เร็ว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  มากินกับพ่อเร็วเร็ววัด มากินกับพ่อเร็วเร็วโอ้ยไม่พอใจไม่พอใจอ่ะนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อน เออ ลูกชายไม่พอใจครับ ไม่พอใจที่ตีตีเข้ามา อืมอ่ะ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  กินกล้วยก่อน อืมเขาแค่หลงเข้ามาเอง เจ้าถิ่นนี่แบบแรงมากครับ ไม่พอใจอย่างแรง อ้วนพรุ่งนี้ต้องได้ฤกษ์ได้ยามอาบน้ำแล้วนะอ้วน อ่ะ อืม งอนด้วยโมโหด้วย ประมาณว่า คนอื่นเข้ามาหยาม นะ อืม อืมฮึ วิชาเฉพาะตัวมากเลยครับ อ่ะ อย่างงอแงอย่างงอแง เขาแค่หลงเข้ามาโอ้ มันเป็นโมโหไปได้ อืม เมื่อคืนก็นอนดูฟุตซอลกับพ่อครับ ตีสอง ไม่หลับไม่นอน อ่ะลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายละ ได้ละ ไปสงบสติอารมณ์กับน้องเน่าไป เดี๋ยวพ่อจะวาด รูปหนูแล้วลง เอ็น เอฟ ที อีก เผื่อมีคนชอบ อ่ะ ไป ไม่เอานะ ไม่เช็ดน้ำลายนะ <laughs> อ่ะ ไปได้ละ <coughs> อ่ะ สงบสติอารมณ์ก่อน อืมโมโหจริงเลย อืม ยัง ยังอารมณ์ไม่ดีครับ ยังอารมณ์ไม่ดี ยังอารมณ์ไม่ดี โอ้ปลอบกันก่อน <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ย หงุดหงิดง่ายจังเลย หนูตัวการอยู่นู่นตัวการ <laughs> ตัวการ <laughs> เขาไม่ได้อะไรเลย มีแต่ตัวเองนี่แหละ ที่หงุดหงิดอยู่เนี่ย โอ้ย <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวให้ที่ไปสงบสติอารมณ์กันครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ